ความแตกต่างของ ทรีดี แบบ line profile กับ ทรีดี แบบ snapshot ต่างกันยังไงนะครับ ทรีดี แบบ line profile นะเราจะมีตัวเลเซอร์ยิงลงมานะครับแล้วสะท้อนกลับขึ้นไปที่ตัวกล้องตัวนี้นะเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นเป็น laser triangulation นะครับความแตกต่างคือมันต้องมีการเคลื่อนที่ของชิ้นงานนะครับหรือไม่ก็ต้องเป็นตัวเลเซอร์เคลื่อนที่ เหมาะสำหรับชิ้นงานที่ เป็นพื้นผิวระนาบนะครับ ทรีดี ที่เป็นลักษณะของ snapshot นะครับหรือเป็น structure ligt นะการสแกนนะจะสแกนเป็น หลายๆ ครั้งนะในทีเดียวนะก็คือว่าเวลาสแกนมาเนี่ยตัวเซนเซอร์จะทำงานแบบ นะหลายๆ ครั้งนะเห็นไหมแสงจะสแกนเป็น pattern หลายๆ ครั้ง นะชิ้นงานอยู่กับที่นิ่งๆเลยนะครับไม่ต้องเคลื่อนที่อะไร ข้อดีคือสามารถตรวจจับตัวชิ้นงานที่มีรูปร่างหลากหลายนะจากในรูปนี้ เราเห็นว่ามันสามารถตรวจจับนะครับไม่ว่าจะเป็นผิวเรียบนะผิวขรุขระได้ นะเหมาะสำหรับพวกงาน bin picking นะงาน robot ต่างๆ